สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมนายกิตติภูมิเฉลิมเลิศครับ
ผมนายกันชัยสุวรรณครับ
ผมนายชยางกูลโชคศักดิ์นะครับ โดยสิ่งที่เราจะต่อในวันนี้ครับก็คือโซลินอยด์วาล์ว4/3แบบกลางปกติปิดนะครับ จะเป็นยังไงไปดูหลักการทำงานกันเลยนะครับ
เอา
นะครับวันนี้จะมาอธิบายการต่อวงจรนะครับ อันดับแรกนะครับ ออกจาก power supply นำมาเข้าที่ขั้วบวกของทางด้านสวิตช์นะครับ แล้วก็ออกจาก ขั้วลบของ power supply มาเข้าที่ขั้วลบของสวิตช์นะครับ อันดับแรกนะครับ ออกจากบวก มาเข้าที่ หน้า contact 31 ของสวิตช์ S3 นะครับ สวิตช์ S3 อยู่ตรงนี้ครับ แล้วก็ออกจาก contact หน้าที่ 32 ของ S3 นำมาเข้าที่ contact 13 ของสวิตช์ S1 นะครับ แล้วก็ออกจากสวิตช์ S1 หน้า contact ที่ 14 ไปที่สวิตช์ ไปที่ K2 หน้า contact ที่ 11 นะครับ ออกจากหน้า contact ของ K2 หน้า contact 12 ของ K2 นะครับ ไปเข้าที่ A1 ของ K1 นะครับ ออกจาก A2 ของ K1 นำมาเข้าที่ขั้วลบนะครับ แล้วก็ ออกจาก สวิตช์ S1 ที่หน้า contact 13 นำไปเข้าที่ หน้า contact ที่ 11 ของ K1 นะครับ ออกจาก หน้า contact ที่ 14 ของ K1 นำมาเข้าที่หน้า contact 14 ของ S1 นะครับ แล้วก็ออกจาก 11 ของ K1 ไปเข้าที่หน้า contact 13 ของสวิตช์ S2 ครับ ออกจาก สวิตช์ S2 หน้า contact ที่ 14 นำไปเข้าที่ หน้า contact ที่ 21 ของ K1 นะครับ อยู่ด้านล่างนะครับหน้า contact ที่ 21 ออกจาก K1 หน้า contact ที่ 22 ไปเข้า A1 ของ K ตัวที่ 2 นะครับ ออกจาก A2 ของ K ตัวที่ 2นำมาเข้าที่ขั้วลบนะครับ ก็ออกจาก 13 ของสวิตช์ S2 ไปเข้าที่หน้า contact 21 ของ K2 นะครับ ออกจาก K2 หน้า contact ที่ 24นำไปเข้าที่ ล่างสวิตช์ S2 หรือว่า นำไปเข้าที่ หน้า contact ที่ 14 ของสวิตช์ S2 หรือหน้า contact ที่ 21 ของ K1 นะครับ ก็ต่อไปนะครับ จะแยกเป็น 2 วงจรนะครับ1 2แถวที่ 1 2 3 4 คือ วงจรหนึ่งแล้วก็5 6 7 8 อีกวงจรหนึ่งนะครับ นำจากบวกของทางด้าน สวิตช์นะครับนำไปเข้าที่ ขั้วบวกของทางด้านที่เป็น K1 K2 K3 นะครับ ออกจากขั้วบวกนำไปเข้าที่หน้า contact 31 ของ K1 นะครับ แล้วก็ออกจากหน้า contact ที่ 34 ของ K1 นำไปเข้าที่ A1 ของ Y ตัวที่ 1 นะครับของผม Y ตัวที่ 1 จะอยู่ฝั่งทางขวามือนะครับ อยู่ฝั่งนี้ครับ แล้วก็ออกจาก A2 ของ Y ตัวที่ 1 นะครับ นำไปเข้าที่ลบของด้านล่างนะครับ ที่แยกวงจรกันนะครับ ก็ออกจาก 31 ของ K1 นะครับ ไป 31 ของ K2 นะครับ ออกจากหน้า contact ที่ 34 ของ K2 นะครับนำไปเข้าที่ A1 ของ Y2 นะครับ A1 ของ Y2 จะอยู่ทางฝั่งซ้ายมือนะครับ ออกจาก A2 ของ Y2 นะครับนำมาเข้าที่ขั้วลบนะครับ ก็ตัดต่อไปนะครับ ต่อหลอดไฟนะครับ ออกจาก 31 ของ K2 นะครับนำไปเข้าที่ 41 ของ K1 นะครับ 41 ของ K1 จะอยู่ฝั่งนี้นะครับ ล่างขวา ก็ออกจาก 44 ของ K1 นะครับนำไปเข้าที่ขั้วบวกของหลอด H1 นะครับ ออกจากขั้วลบของหลอด H1 นะครับนำไปเข้าที่ขั้วลบของวงจรนะครับ แล้วก็ออกจากหน้า contact ที่ 41 ของ K1 นะครับนำไปเข้าที่หน้า contact ที่ 41 ของ K2 นะครับ ออกจากหน้า contact ที่ 44 นะครับ ไปเข้าหลอด H2 ในขั้วบวกนะครับ ออกจากหลอด H2 ในขั้วบวกนำมาเข้าในขั้วลบของวงจรครับ วันนี้เราจะมาสาธิตหลักการทำงานกันนะครับเอาเบอร์ได้ครับ ก็เปิด power supply นะครับ
เปิด power supply นะครับ หลักการทำงานของ solenoid valve 4/3 แบบตำแหน่งกลางปกติปิดนะครับ เมื่อทำการกดสวิตช์ S1 หลอดจะติด และทำให้ก้านกระบอกสูบเคลื่อนที่ออก และเมื่อกดการทำงานต่างๆของสวิตช์ S1 จะทำการควบคุมรีเลย์ K1 และทำการควบคุม Y1 ของวงจร และจะแสดงผลผ่านไปยังหลอด H1 หลังจากกดสวิตช์ S1 จะไม่สามารถทำการกดสวิตช์ S2 ได้ จะต้องทำการกดรีเซ็ตที่สวิตช์ S3 ก่อน และจึงจะสามารถกดสวิตช์ S2 ได้ ที่มีหน้าที่ควบคุมกระบอกสูบไม่เคลื่อนที่กลับนะครับ ก้านของกระบอกสูบ สำหรับวันนี้กลุ่มพวกผมขอจบนั้นนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ
ขอบคุณครับ